กล่าวคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กล่าวคารวะครูค่ะ และขอเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านนะคะ ชื่อประคองเก็บนาคค่ะ เป็นจิตอาสาควบคุมอยู่ที่สวนสวนป่านาบุญแปดภาคเหนือค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงรายนะคะ อายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ เอ่อ มาขอส่งการบ้าน มาขอส่งข้อสอบค่ะ เอ่อ คำถามข้อที่หนึ่ง ให้ให้ตอบเป็นข้อไปเลยไหมคะครู
ก็จะเรียงก็ได้จะรวมก็ได้ก็แล้วแต่ครับ
อ๋อค่ะ เอ่อ หลักเศรษฐกิจพอเพียงมีความเป็นมาอย่างไร คิดว่าน่าจะเป็นมาตั้งแต่ที่ประเทศไทยมีการพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจ ตอน ตอนที่เราบูมกันเยอะๆอะค่ะ ก่อน ก่อน ก่อนอะไรนะ วิกฤตการต้มยำกุ้งอะค่ะ แล้วก็มาบูมช่วงนั้นนะคะ พอเรามีปัญหาเศรษฐกิจอะค่ะ ก็ ก็เลยหันมามองเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง จริงๆแล้วในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ให้ ให้ เอ่อ แนวคิดมาตั้งแต่น่าจะเป็น สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประมาณนั้นนะคะ คือ สามสิบ กว่าปีมาแล้วอะค่ะ ท่านก็ได้ เอ่อ ให้ ให้โอวาทมาบ้าง แต่ว่าตอนนั้นประเทศไทยยังไม่มีใครให้ความสนใจอะค่ะ จนมีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทุกคนก็เลยเลยเริ่มเริ่มหันมามองเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วใจความสำคัญเนี่ย ถ้า ถ้าเรามองดูเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะ ถ้าเรากลับคำก็คือพอเพียงในเศรษฐกิจที่เรามี เราต้องรู้ว่าเศรษฐกิจของเราตอนนี้มันอยู่ตรงไหน แล้วความพอเพียงของเราน่ะนะทำยังไงถึงจะเพียงพออีกทีหนึ่งค่ะ เพียงพอสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็เพียงพอสำหรับที่จะแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วย คือไม่เดือดร้อนตนเองและไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ ก็ ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องรู้จักกันประมาณของตนเองและประมาณผู้อื่นด้วย การ การใช้จ่ายอย่างไรเนี่ย คือประทับใจในหลักการทรงงานของในหลวงนะคะ ในข้อที่บอกว่าประโยชน์สูงประหยัดสุดอะค่ะ เพื่อที่ว่าทุกอย่างที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุข้าวของนะเขามีคุณค่าในพอ พอมีคุณค่านะเขามีเป็นของเขาอยู่แล้ว เราอยู่ที่เรามองว่าเราจะ เราจะทำหรือเราจะใช้สิ่งนั้นๆน่ะให้เกิดความคุ้มค่าหรือคุณค่ามีประโยชน์สูงสุดอย่างไร โดย โดยยึดหลักของการประหยัดสุดด้วย ก็คือ เอ่อ ใช้อะไรที่มันไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากอะค่ะ ทำจากเล็กๆ ทำจากง่ายๆ แล้วก็อิงธรรมชาตินะคะ ได้ ได้ประหยัดงบประมาณของเราไปด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราลงมือลงแรงทำเนี่ย เราได้สุขภาพด้วยค่ะ เอ่อ ประสบการณ์ที่ ที่นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับตนเองก็คือเนี่ยค่ะ ใช้ประโยชน์ศูนย์ประหยัดสุด ก็คือใช้สิ่งที่อยู่ง่ายๆใกล้ตัว ไม่ซับซ้อนยุ่งยาก หรือไม่ต้องไปแปรรูป หรือไม่ต้องใช้ เอ่อ ขั้นตอนใน ในการที่จะนำมาใช้ประโยชน์มากนัก ยิ่งเรามาได้เรียนรู้เกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรมนะคะ เราก็ได้ ได้มีความรู้เพิ่มเติมหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องการปรับการปลูกนะคะ การทำปุ๋ยเองทำอะไรเนี่ยค่ะ ซึ่งตนเองก็ได้มีความรู้มากขึ้น เมื่อได้มา มาติด ติดตามท่านอาจารย์ หรือติดตามพี่จิตอาสาค่ะ ในการเข้าร่วมหมู่กลุ่มนะคะ เอ่อ ทำให้เราน่ะมีความรู้ หลากหลายด้านมากขึ้น จริงๆตัวเองเป็นคนทำทำงานประจำอยู่อะค่ะ ในเรื่องเอ่อการปลูกอยู่ปลูกกินน่ะก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าการที่เราได้ไปคบคุ้นอยู่กับหมู่กลุ่มเนี่ยทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้รู้ได้เอ่อ ได้เห็นคุณค่าในตัวเองอะค่ะว่าเราอะก็สามารถทำได้เหมือนคนอื่นกัน เมื่อก่อนนี่คือไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้นะคะ ลงมือขุดดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวของเกษตรกรอยู่แล้วอะค่ะ พ่อแม่ก็พาเราทำบ้าง แต่ว่าก็ ก็ไม่ค่อยได้ได้ลงลงไปช่วยได้สักเท่าไหร่อะค่ะ ด้วยความที่ ตอนตอนเด็กๆเราเป็นคนที่เอ่อ ขี้โรคหน่อยอะค่ะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ยเป็นลูกคนเล็กเนี่ยค่ะพ่อแม่ก็ไม่ค่อยอยากจะให้เอาไปทำอะไรมาก แต่ท่านก็พาไปทำนะคะ แต่พอตากแดดทีไรไม่สบายทุกทีค่ะ แล้วก็ต้องมานั่งดูแลกันแม่ก็เลยบอกไม่ต้องไปแล้ว <laughs> อยู่บ้านดีกว่า ค่ะ แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเราได้เรียนรู้แล้วก็เราเราเห็นแบบอย่างหรือตัวอย่างที่ดีของหมู่กลุ่มอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออเราเราน่าจะทำได้นะนะคะถ้าถึงเวลาถ้าเราตั้งใจหรือเรามีความมุ่งมั่นจริงๆอะค่ะ เราก็ทำได้จริงๆเหมือนกันค่ะ เราก็สามารถขึ้นได้ ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ แต่ไม่ปลูกเยอะนะคะเพราะปลูกเยอะแล้วทานไม่หมดไม่หมด แล้วบางทีเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นเขาก็มีอยู่แล้วในสิ่งที่เรามีอะค่ะ คือเป็นอยู่ในสังคมชนบทอะ บ้านไหนๆก็มีอะค่ะ ก็แต่บางก็ต้องตัดใจวางใจทำเป็นปุ๋ยอะค่ะ ดินให้ดินดินให้ผลผลิตการเกษตรเรามาแล้วก็กลับเอาผลผลิตนั้นกลับคืนสู่ดินไปเป็นปุ๋ยต่ออะไรเงี้ยค่ะ ของตนเองก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ทราบว่าประคองได้มีบทบาทได้มีภาระหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อพวกอะไรพวกนี้ด้วย คิดยังไงกับเรื่องการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไป เข้าสู่ระบบการเผยแพร่หรือว่าแบ่งปันผู้อื่น
เอ่อการทำสื่อเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะคะ ก็อาศัยฝึกฝนเรียนรู้กับผู้รู้หรือว่าพี่น้องค่ะ คือยึดหลักที่ว่าพิงเชือกพี่น้องไว้ก่อนค่ะ จะทำอะไรก็ตามพี่น้องพี่น้องทาทำอะไรก็ทำหมดค่ะ ก็พอพอไปได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรตามแต่ที่จะจัดสรรเวลาได้ค่ะ มันหนูว่ามันมันเริ่มจากเรานะคะ รู้มันเริ่มจากเราถ้าถ้านับหนึ่งที่เราเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นจุดเล็กๆที่จุดประกายไป เอ่อ เสนอดีสลายอัตตาของเราจริงๆค่ะ ถ้าเรามุ่งมั่นทำตรงนี้ค่ะหนูว่ามันมันก็เป็นพลังถึงมันจะเป็นพลังน้อยๆไปแต่ก็เป็นพลังหนึ่งที่พอไปรวมกับพี่น้องแล้ว มันก็กลายเป็นสิ่งที่ให้ทำทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ค่ะ
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ นะจริงๆการขับเคลื่อนในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็จริงๆต้องอาศัยทุกๆภาคส่วนนะอ่า อ่าโดยเฉพาะอ่า คือภาคปฏิบัติการเนี่ยคนที่ปฏิบัติก็อาจจะมีเยอะอยู่พอสมควรอยู่หรอกแต่การที่จะส่งต่อหรือว่าเขาเรียกว่าสื่อกลางนะที่จะเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชนบางทีก็ต้องอาศัย เครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะบุคลากรนะที่มีความตั้งอกตั้งใจในการเผยแพร่ออกไปนะครับสื่อทั่วๆไปในโลกนี้มันก็มีเยอะนะ แต่ว่ากระแสของสื่อที่จะนำสิ่งที่ดีๆนะแบ่งปันให้ประชาชนไปสู่ความ เขาเรียกว่าความประเสริฐความดีงามความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงนะก็อาจจะมีไม่มากนักนะครับพวกเราก็ถือว่าเป็นสื่ออีกกลุ่มหนึ่งนะอีกทางหนึ่งนะเป็นทางเลือก ที่จริงๆอยากจะเรียกว่าเป็นทางรอดเนาะ ก็นำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่สังคมส่วนใหญ่ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนร่วมโดยเฉพาะน้องประคองด้วยนะครับ
ธรรมประคอง
เป็นคำถามพ่อ
ก็คือเออผมฟังแล้วผมก็ยังเข้าถึงหลักการของหลักทรงงานจริยธรรมของพระองค์อยู่เช่นกันก็คือใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติเนาะ ก็คือไอ้วิธีที่ประหยัดเรียบง่ายเรารู้จักธรรมชาติแล้วรู้จักคืนให้ธรรมชาติด้วย ก็คือทำปุ๋ยอย่างนั้นก็เช่นกันเขาใช้ธรรมชาติปรับปรุงโครงดินเราไม่ได้ทำลายธรรมชาติแต่เราอยู่กับป่าด้วยธรรมชาติแล้วก็อยู่กับเขาด้วยความกลมกลืนกับธรรมชาติได้ในพื้นที่ของเราเท่าที่เราทำได้นะครับ ประคองกำลังปลูกป่าในหลักจริยธรรมของท่านคือปลูกป่าในใจคน ประคองต้องใช้ความรู้องค์ความรู้แบบนี้แหละที่ท่านบอกว่าท่านก็มีดำรัสไว้อีกว่าเล่าน่าสนุกนะดำรัสของท่านแต่ละเรื่องเขาบอกว่าท่านบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ป่าไม้การจะปลูกต้นไม้เนี่ย ต้องปลูกลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดินและรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ก็คือถ้าเราให้องค์ความรู้และให้สาระให้ประโยชน์อย่างที่อาจารย์บอกถ้าเราเผยแพร่แบบนี้ไปเนี่ย มันจะกลายเป็นเขารู้สาระรู้ประโยชน์ของพื้นบ้านที่เขาไม่มีเขาไม่เคยเห็นคุณค่านึกว่าเป็น วัชพืชที่รังเกียจ แต่กลับกลายเป็นสิ่งวัตถุกลับกลายเป็นของกินได้แล้วมีประโยชน์ได้ด้วยเนี่ยนั่นแหละปลูกป่าแล้วเขาจะไปปลูกป่าของเขาเองเนี่ยแล้วประคองก็สื่อออกไปอย่างนั้นน่ะนั่นแหละคือปลูกป่าในใจคนประคองกำลังทำตามพระราชดำรัสท่านอยู่ แล้วก็ดำเนินอย่างนี้ด้วยความพอเพียงอย่างนี้แหละผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดทำต่อไปแล้วกันนะครับอย่างอาจารย์สุเมธบอกนะครับ ขอบคุณมากครับให้เราได้แชร์ประสบการณ์นี้ปลูกป่าเขาไปเรื่อยๆนะใช้ธรรมชาติใช้ธรรมชาติดี